สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ช่วง Thailand Family Day บรรยากาศความคึกคักที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ คือบรรยากาศที่ถนนคนเดินอำเภอปาย เราสามคนมาเดินเล่น เที่ยวชมวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันของเมืองปาย วันนี้มีคนเยอะแยะมาเที่ยวกันเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะสำหรับการเดินเที่ยวถนนคนเดินปาย คุณสามารถเที่ยวได้ทั้งเช้า สาย บ่าย และก็เย็น แต่ถ้าให้สนุกและคึกคักที่สุด คงต้องเป็นช่วงค่ำๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ก่อนเมืองปายจะคึกคักขนาดนี้ เมื่อก่อนบริเวณที่เรากำลังเดินอยู่ที่นี่ มีแต่แผงร้านค้าเล็กๆ ของชาวบ้านที่มาขายของให้กับนักท่องเที่ยว แต่ปัจจุบันที่นี่มีร้านค้ามากมายเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ สำหรับอาหารที่นี่ก็โดดเด่นและมีให้เลือกหลากหลายร้าน ทั้งอาหารเหนือหรืออาหารไทยทั่วๆไป อาหารฝรั่ง และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีอีกนะคะคุณผู้ชม แถมยังมีขนมอร่อยๆสำหรับเราสามคนด้วยล่ะค่ะ ระหว่างที่เรากำลังเดินเล่น ฝ้ายก็จะชี้ชวนให้น้องอันดาดูบรรยากาศ และสอนให้เขาได้ทำความรู้จักกับสิ่งของที่อยู่รอบตัว นับเป็นการเที่ยวที่สนุก และได้เปิดหูเปิดตา และน้องอันดาก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอีกด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ทำให้เราสามคนได้เปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวประเทศไทย ที่พิเศษสุดๆเลยล่ะค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพราะเมืองไทยมีดีที่คุณไม่ควรพลาด สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สายการบิน แอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกครั้ง และ day นี้เรายังอยู่ที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ฝ้ายและทั้งครอบครัวจะใช้เวลาใน day นี้เพื่อทำความรู้จักเมืองปายให้มากขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ตามไปชมกันค่ะ เรามาพักผ่อนกันที่ภูริปายวิลล่า ที่พักน่ารักน่ารักที่เพียบพร้อมไปด้วยความสะดวกสบาย โอบล้อมด้วยธรรมชาติของเมืองปาย ชิลสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม สำหรับเจ้าของภูริปายวิลล่าแห่งนี้ก็คือคุณภูริหิรันพฤกษ์และคุณแอนอริชา หวานใจของคุณภูรินั่นเองค่ะ หลังจากเช็คอินเรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปดูบรรยากาศในห้องพักกันดีกว่าค่ะสำหรับห้องพักของภูริปายวิลล่าเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย ทั้งอินเทอร์เน็ต ทีวี ตู้เย็น เรียกได้ว่าเฟอร์นิเจอร์ครบครัน ไฮไลท์ที่เด็ดที่สุดอยู่ตรงที่สระว่ายน้ำค่ะ ส่วนตัวที่สุดเลยล่ะค่ะ
พ่อไม่ปล่อยให้ลูกทำสกปรกหรอก บ๊ายบายไหม
เราเดินออกมาชมบรรยากาศรอบๆที่พัก ที่นี่นะว่าเป็นสถานที่ที่มีจุดชมวิวอำเภอปาย ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยทีเดียวล่ะค่ะคุณผู้ชม มองออกไปก็เห็นธรรมชาติของเมืองปาย ที่สวยงามและมีธรรมชาติที่สมบูรณ์อีกด้วย เราตื่นกันตั้งแต่เช้าเพื่อพาน้องอันดาออกมาเดินเที่ยวตลาดเช้าที่ปาย บรรยากาศเช้าที่นี่เราก็จะเห็นทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวออกมาหาอาหารเช้าทานกันค่ะ เราไปดูกันดีกว่าว่าคนที่นี่เขานิยมทานอะไรกันตอนเช้าค่ะ
เราอยู่ที่ตลาดเช้าของอำเภอปายครับ
ใช่ค่ะที่นี่เป็นตลาดนัดนะคะ แต่ว่าจะเปิดทุกวันพุธและซึ่งวันนี้เป็นวันพุธพอดี เราสามคนก็เลยได้มาเที่ยวแล้วก็จะมีตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
เช้าเลยใช่ไหม
จนถึงประมาณเที่ยงเที่ยง
อ๋อ
แต่จริงๆอ่ะถ้าแนะนำให้มาเนี่ยมาก่อนเที่ยงดีกว่าเพราะไม่งั้นตลาดจะวายละ
ครับที่นี่ก็จะเป็นของจากชาวบ้านนะครับ ท้องถิ่นเก็บของหัวเผือกหัวมันสตรอเบอรี่หรืออะไรก็ตามที่เป็นของท้องถิ่นแล้วก็แบบว่าที่เขาปลูกกันเองทำกันเองมาขายตอนเช้าๆนะครับก็ได้ของที่สดมาก
ใช่ค่ะ ไปเดินดูกันดีกว่าค่ะ
ครับ
คืออะไรอะคะพี่ กิมจิเหรอ
อ๋อเต้าหู้
อ๋อ ก็ก็มันก็คือกิมจิแต่เป็นเต้าหู้
เปรี้ยวๆเลย
อันนี้ผักอะไรอะพี่ ผักกาดเหรอ มันใหญ่จังเลยอะ หัวเริ่มเลยอะเทียบจากหน้าไป
ขายทุกอย่างจริงนะครับ ของสดของแห้ง ของหมักของดองยันเครื่องไฟฟ้า มีไฟ แอล อี ดี ด้วย
บรรยากาศของตลาดเช้า ส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็มีตลาดสดให้ได้ซื้อกลับบ้านไปทำเองอีกด้วย แต่ถ้าเป็นร้านขายของที่ระลึกต้องรอช่วงสายๆหน่อยนะคะ มาเที่ยวที่ปายทั้งที เราไม่พลาดที่จะแวะมาเที่ยวที่ไร่สตรอเบอรี่ที่สวยที่สุดในอำเภอปาย ไร่เลิฟสตรอเบอรี่ ที่นี่มีไร่ปลูกสตรอเบอรี่ให้เราได้เดินชมและถ่ายภาพอีกด้วยค่ะ ไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราสามคนอยู่กันที่ Love Strawberry at Pai
เป็นร้านเก๋ๆอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่คนนิยมมาเมื่อมาถึงที่ปายนะครับก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างให้ทำนะครับมีล็อกกุญแจ
ค่ะ ก็แน่นอนมามามาภาคเหนือก็ต้องมาทานสตรอเบอรี่
สดสุด
ใช่ค่ะ และยิ่งหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ยิ่งต้องทานสตรอเบอรี่เพราะว่าที่นี่จะหวานมาก เราไปชิมข้างในกันดีกว่าว่าสตรอเบอรี่หวานแค่ไหนค่ะ
สำหรับการตกแต่งของที่นี่จะตกแต่งให้ดูน่ารัก ทั้งไร่ปลูกสตรอเบอรี่ และแปลงดอกไม้ เน้นให้คนมาเที่ยวได้ถ่ายรูปกัน ฝ้ายกับน้องอันดาก็ได้ถ่ายรูปอวดคุณผู้ชมด้วยล่ะค่ะ ในช่วงที่อากาศกำลังดี แดดไม่แรงมากนัก เราสามคนไปเดินเที่ยวชมไร่สตรอเบอรี่ เราก็สามารถเดินดูได้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะคุณผู้ชม สตรอเบอรี่ที่นี่สวยแล้วก็น่าทานมากๆจริงๆค่ะ
มาที่นี่ก็ควรจะทำตามกฎกติกามารยาทด้วยนะครับเขาเขียนป้ายไว้นะครับว่าห้ามเด็ดสตรอเบอรี่นะครับเอ่อเพื่อความสะอาดสะอ้านของสตรอเบอรี่แล้วก็ต่างๆนานาด้วยนะครับก็อย่าไปเด็ดนะครับ ดูอย่างเดียวนะแล้วก็มาถ่ายรูปกัน
หลังจากเดินชมสวนค่ะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมเพิ่มเติมก็คือการยิงปืนเพื่อแลกกับน้ำสตรอเบอรี่
มีปลากระป๋องด้วยบอลปลา
ใช่ เริ่มเลยดีกว่าค่ะพี่หนุ่ม
นอกจากจะได้เดินชมไร่สตรอเบอรี่สวยๆแล้ว ที่นี่ยังมีร้านขายของฝาก รวมทั้งของกระจุกกระจิก และผลไม้แปรรูป รวมถึงผลิตภัณฑ์สตรอเบอรี่อีกด้วยนะคะ หลังจากเดินเที่ยวชมไร่สตรอเบอรี่ ชมผลผลิตที่สร้างรายได้ให้กับคนเมืองปายแล้ว เรามาเที่ยวชมสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์เมืองปายกันบ้าง เราอยู่กันที่สะพานประวัติศาสตร์ท่าปาย เรื่องราวของสถานที่แห่งนี้จะเป็นอย่างไร ไปชมกันค่ะ
และที่นี่นะคะก็คือสะพานประวัติศาสตร์ของอำเภอปายค่ะที่นี่นะ นักท่องเที่ยวทุกคนก็ต้องมาเที่ยวที่นี่ และวันนี้นะคะ Family Day ก็มาที่นี่ด้วยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูกันดีกว่าค่ะ
สะพานประวัติศาสตร์ท่าปาย สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ขณะที่ญี่ปุ่นมีอิทธิพลต่อสังคมไทย ในช่วงเวลานั้นกองทัพญี่ปุ่นได้สร้างสะพานแห่งนี้เพื่อใช้เป็นเส้นทางขนส่งจากเชียงใหม่ไปยังพม่า ปัจจุบัน สะพานจะมีสภาพค่อนข้างทรุดโทรมเพราะไม่ได้เปิดใช้บริการมานานแล้วค่ะ ตอนนี้จึงกลายเป็นสถานที่ที่บันทึกประวัติศาสตร์ของเมืองปาย เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษากัน เราสามารถเดินเล่นบนสะพานและถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้ด้วยนะคะ
ที่นี่คือบ้านต้นไม้ปายนะครับ เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในปายนะครับ ที่คนชาวต่างชาตินิยมมาพักผ่อนมาก จะสังเกตได้ว่าจะมีป้ายภาษาต่างๆ เยอะมากนะครับ ทั้งจีนทั้งเกาหลี แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นจีนนะมี่นะ
อืม
จีนเกาหลีมากกว่านะ
ใช่คนเขาก็มาท่องเที่ยวกันแล้วก็ที่นี่รู้สึกว่าจะแปลกตรงที่มีแบบห้องพักอยู่บนต้นไม้
อ่า ปลูกบ้านอยู่บนต้นไม้ คือเราจะได้ไปนอนบนบ้านต้นไม้จริงๆ
ค่ะแล้วก็ได้ยินมาว่าถ้าจะมาพักที่นี่เนี่ยต้องจองกันเป็นเวลาปีๆเลย
โห
จองล่วงหน้า
ครับผมไปเดินดู
ใช่ค่ะ
บ้านต้นไม้ปายเป็นรีสอร์ทที่เปิดรับนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนและสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ในบรรยากาศของบ้านเล็กๆที่โอบล้อมด้วยภูเขาและมีแม่น้ำปายไหลผ่านกลางรีสอร์ทที่นี่จึงดูชิลมากๆค่ะสำหรับห้องพักมีให้เลือกหลายแบบนะคะ บ้านพักริมน้ำหรือจะเป็นเลือกเต็นท์ก็ได้ แต่ที่โดดเด่นที่สุดก็คือห้องพักที่อยู่บนต้นไม้นี่แหละค่ะเราออกมาเดินหาอาหารอร่อยๆทานกันต่อที่ถนนคนเดิน ช่วงเวลาเย็นๆจะมีชาวบ้านมาตั้งร้านขายของเพียบเลยล่ะค่ะ วันนี้อยากจะทานเมนูประจำท้องถิ่น เลยเลือกที่ร้านขนมจีนนั่งยอง คนเต็มร้านเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมขนมจีนที่ร้านนี้เป็นขนมจีนเส้นสดทำกันเองด้วย สาเหตุที่ชื่อนั่งยองก็เพราะว่าต้องนั่งทานบนเก้าอี้ตัวเล็กๆ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ความเป็นมาของร้านจะเป็นอย่างไร ไปถามจากพี่แมวเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะครอบครัวของเราอยู่ที่ร้านขนมจีนนั่งยองค่ะ แล้วก็อยู่กับคุณป้าเจ้าของร้านด้วยสวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้มีทีเด็ดยังไงอะคะค่ะ
เมนูแนะนำของเรานะคะ ก็คือร้านขนมจีนนั่งยองของเรานี่ก็คือเป็นน้ำน้ำเงี้ยว
ค่ะ ค่ะ
น้ำเงี้ยวก็เหมือนน้ำเงี้ยวทั่วไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่น้ำยากะทิก็เหมือนของคนภาคกลางเขาทำน้ำยาป่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
น้ำยาป่านี่จะเผ็ดเขาเรียกว่าป่าเถื่อน
ป่าเถื่อนคือแบบรุนแรงกว่าป่าธรรมดา
ค่ะ ใช่สุดยอดเลยค่ะ
เพราะว่ามันเผ็ดกว่าเหรอคะ
เผ็ดกว่าค่ะ
เผ็ดกว่า
เผ็ดเผ็ดร้อนๆนั่นแหละ
อันนี้คือป่าเถื่อนใช่ไหมคะคุณป้า
จ้ะ ก็คือตอนเนี้ยมันจะมีอยู่สามน้ำ
สามน้ำค่ะ
ค่ะ ถ้า เป็นป่าปลายก็คือน้ำเงี้ยวเป็นของปลายใช่ไหมคะค่ะนั่งยองเป็นของปลายแล้วก็ป่าปลายแล้วก็เอาป่าเถื่อนผสมกะทิก็เป็นป่าปลาย
ค่ะ ป่าปายแต่ว่าไม่มีในโต๊ะนี้
ไม่มีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะผสมมาให้กิน
อ๋อ เดี๋ยวค่อยผสมมาให้หนูทานนะคะ
ลองกินค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือน้ำรอ
น้ำรอคืออะไรคะ
น้ำรอก็คือน้ำเงี้ยวกับน้ำกะทิผสมกัน
แล้วมันจะรสชาติแปลกไหมคะคุณป้า
ก็อร่อย
อร่อยเลยแล้วซึ่งมีที่ร้านคุณป้าร้านเดียวเลยปะคะ
ค่ะ ก็คิดว่าน่านะถ้าเขาไม่เอาไปก๊อปปี้
เพราะว่าหนูไม่เคยเห็นเลยอะ
<laughs> น่าจะเป็นร้านเดียว
แต่ แล้วแล้วคอนเซปต์ของคุณป้าแบบเท่าที่เดินผ่านมาเนี่ยเห็นแบบว่าคนนั่งกันแน่นเลยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณป้าทำไมถึงแบบเป็นคอนเซปต์นั่งแบบ
นั่งยองใช่ไหมคะป้าเป็นคนไทยใหญ่
นั่งยองค่ะ ค่ะ
เพราะส่วนมากร้านอาหารส่วนมากก็จะเป็นนั่งโต๊ะเราก็อยากจะทำอะไรที่เป็นโลโก้ของเราก็คือไม่มีใครทำใช่ไหมคะเป็นนั่งยองนั่งแคร่
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็ใส่ชื่อเราว่านั่งยองถ้ากรณีที่ว่าอยู่ข้างในจะมีโต๊ะถ้าสมมติว่าใครนั่งยองไม่ได้เราก็จะให้นั่งโต๊ะข้างหลังได้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อย่างเช่นแบบผู้สูงอายุมาบางคนปวดเข่าอะไรก็ต้องไปนั่งโต๊ะอ๋อค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะได้
แล้วคุณป้าเปิดมานานหรือยังคะ
เออตรงนี้น่าจะสิบปีได้
สิบปีแล้วเหรอคะแต่ก่อนนี่แถวนี้ยังแบบคนยังไม่เยอะ
ค่ะ โอ้ยัง
ยังไม่เยอะเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่เยอะตอนนั้นนักท่องเที่ยวก็ยังไม่เข้าเท่าไหร่
อืม อ๋อ แล้วช่วงนี้ก็เลยแบบว่า
เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นบ้านป้าบ้านเดิมป้า
คุณป้าช่วยแนะนำคนทางบ้านนะคะ ว่าท่านผู้ชมดูอยู่แล้วอยากมาทาน เชิญชวนเลยค่ะคุณป้า
อ๋อค่ะเชิญชวนท่านผู้ชมทุกบ้านและทั้งที่อยู่ทางบ้านถ้าดูรายการนี้อยู่นะคะถ้ามาถึงปายก็เชิญแวะที่ร้านขนมจีนนั่งยองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะจะมีเจ้าเดียวเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะถ้าก็อยู่ในแถวถนนคนเดินเลยค่ะ
อร่อยเด็ด ค่ะ ก็คือเดินถนนคนเดินยังไงก็เจอ เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียวจริงๆค่ะ
ค่ะ
ที่แบบคนเยอะมากๆ พอเดินผ่านปุ๊บจะเห็นว่าแบบ เอ๊ะ คนนั่งทำอะไรกันอยู่ แบบเต็มไปหมดเลย ซึ่งเป็นร้านนี้ค่ะ ซึ่งเป็นร้านขนมจีนนั่งยองที่อร่อยที่สุดในปาย
เมนูเด็ดที่พี่แมวแนะนำก็คือ ขนมจีนน้ำยาป่าเถื่อน แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าใจไม่เด็ดจริง ทานเผ็ดไม่เก่ง อย่าเพิ่งลองค่ะ เพราะว่ารสชาติเผ็ดมากๆ แต่ก็อร่อยมากเช่นกันค่ะ แถมราคาของขนมจีนที่นี่ก็ไม่แพงด้วยนะคะ ถือเป็นร้านที่แนะนำเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคเหนือ อีกอย่างก็คือไข่ป่าม เป็นไข่ที่ย่างอยู่บนใบตอง เมนูนี้เป็นของโปรดน้องอันดาเลยล่ะค่ะ
คะตอนนี้ไข่ป่ามสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้มันมา ชิม
นี่กินก่อน
มีคนรอ
เอามีคนรอ
อร่อยไหม
ไหวป่ะ
ต่อไปเป็นคุณพ่อ
อืม
มันคือไข่ตุ๋นใช่ไหม
ไข่ย่าง ไข่ย่าง
อ๋อมันคือไข่ย่าง
อีกสิ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือขนมจีนยำ ที่นำเส้นขนมจีนมายำแทนวุ้นเส้น อร่อยเข้ากับน้ำยำมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานยำจะต้องถูกใจอย่างแน่นอน สำหรับมื้อดึก เราเลือกทานอาหารกันที่เทียนอาร์ตสเปซร้านอาหารที่ตกแต่งได้เก๋สุดๆ บรรยากาศรอบร้านถูกห้อมล้อมด้วยไม้ไผ่ผสานงานศิลปะ สำหรับที่ร้านจะเสิร์ฟทั้งอาหารทานเล่น อาหารทานอิ่ม และเครื่องดื่มหลากหลายชนิด หรือจะมานั่งชิล ดื่มแอลกอฮอล์ก็ชิลไม่แพ้กันค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ของเมืองปายก็จบลงแล้ว วันนี้เราได้ทำความรู้จักกับเมืองปายหลากหลายแง่มุม ทั้งมิติประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต แถมได้ชื่นชมธรรมชาติเมืองปาย จนมาปิดท้ายกับมื้ออร่อย ในบรรยากาศสุดจะโรแมนติก กลับมาพบกับพวกเราสามคนได้ในรายการ Family Day สัปดาห์หน้า เป็น Day สุดท้ายของการมาเที่ยวภาคเหนือ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ติดตามชมตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสายการบิน แอร์เอเชีย ใครๆ ก็บินได้